สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของรุ่น เอ ห้าสิบ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ทำงานครบที่สุดนะครับ ในตอนนี้นะฮะ หลักการทำงานของรุ่น เอ ห้าสิบ เนี่ย จะใช้หลักการในการที่สังเกตด้านแรกนะครับ ด้านบนสุดเลยเนี่ยจะมีตัวตบ ซึ่งตัวตบพิเศษของรุ่นนี้นะครับ จะมีคุณสมบัติคือตบหน้าและตบหลัง ทำให้ขนาดที่แผ่นยางออกมาจากพิมพ์ยางเนี่ยสามารถมีขนาดเล็กลง และก็สามารถที่จะรีดผ่านลอนลูกกลิ้งทั้งสิบลูกเนี่ย แล้วท้ายที่สุดออกมาเป็นพิมพ์ยางที่สามารถพร้อมจำหน่ายได้เลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ถือว่า จะอัตโนมัติที่สุดแล้วนะครับ โดยในเส้นทางแต่ละเส้นทางที่หล่นลงมาแต่ละลูกกลิ้งเนี่ยก็จะมีท่อน้ำนะครับที่เป็นแป๊บนะฮะ สามารถที่จะถ่ายน้ำลงไปได้นะครับผม และรุ่นนี้นะครับก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถที่จะใช้พลังงานนะครับในการ เป็นตัวแรงขับดันของเครื่องจักรตัวนี้ครับ คือสองอย่างก็คืออย่างแรกก็คือไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดไฟฟ้าเนี่ยในเขตหรือพื้นที่ไหนเนี่ยขัดข้องนะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะด้านข้างเนี่ยลงไปเป็นพลังงานทดแทนได้ ทำให้บางครั้งที่เรานำเครื่องจักรนี้ไปไว้ในที่ที่ ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ ก็สามารถที่จะทำงานได้ด้วยนั่นเองนะครับผม ครับรุ่นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่เราแยกระหว่างตัวตบนะครับกับ ตัวรีดเนี่ยออกจากกันนะครับ เพราะงั้นในส่วนแรกเนี่ยผมจะขอพูดถึงตัวรีดนะครับผม ตัวรีดเนี่ยหลักการทำงานของแผ่นยางนะครับ ปกติก็คือจะเป็นรีดเรียบก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ขนาดแผ่นยางเนี่ยมีขนาดที่บางพอ และได้ขนาดสเปคพอที่จะจำหน่ายนะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อมาก็คือจะไปรีดลายนะครับผม ซึ่งในรุ่นที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ จะมีทั้งหมด ออยู่สามรุ่นนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างของสามรุ่นนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายเชิงลึกให้เข้าใจกันนะครับผม รุ่นแรกก็คือรุ่น เก้าสิบสอง เอส เนี่ย รุ่น เก้าสิบสอง เอส นะครับ จะเป็นรุ่นที่มีสองพวงมาลัยจุดเด่นนะครับ มีสองพวงมาลัย แล้วการทำงานเนี่ย เวลาที่สองพวงมาลัยเนี่ย ปั่นหรือหมุนพร้อมกันนะครับ จะทำให้ได้ลักษณะงานที่รวดเร็ว แต่ถ้าเกิดเทียบกับ จากรีดยางอีกอันนึงนะครับ ที่มีพวงมาลัยเดียวเนี่ย การทำงานในการหมุนวนเนี่ยก็จะได้ประสิทธิภาพน้อยกว่านะครับผม ซึ่งรุ่น เก้าสิบสอง เอส เนี่ยทางด้านซ้ายมือนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด เพราะนอกจากการทำงานจะรวดเร็วแล้วเนี่ย รุ่นนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษอีกสองอย่างก็คือ สามารถที่จะติดตั้งแท่นติดมอเตอร์ได้นะครับ แล้วก็สามารถ ติดมอเตอร์ที่มีกำลังแค่หนึ่งในสี่เองแค่นั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องติดมอเตอร์กำลังสูงเลย เพราะว่าสองพวงมาลัยเนี่ยจะสามารถทดแทนการทำงาน ในขณะที่พวงมาลัยเดียวเนี่ยจะต้องใช้กำลังที่มากขึ้นนะครับ นี่คือข้อดีของสินค้าเรานะครับผม ส่วนอีกสองรุ่นที่เหลือนะครับ ก็คือรุ่น เก้าสิบสอง เอ นะครับ กับรุ่น เก้าสิบเอ็ด เอ สองรุ่นนี้นะครับ จะเหลือแค่พวงมาลัยเดียวนะครับผม แต่หลักการทำงานเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะมีสองส่วนก็คือตัวลูกเอ่อลูกกลิ้งรีดเรียบนะครับ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งจะเป็นลูกกลิ้งรีดลายนะครับ ซึ่งเอ่อข้อแตกต่างระหว่างรุ่น เก้าสิบเอ็ด เอ กับ เก้าสิบสอง เอ ก็คือความกว้างของลูกกลิ้งนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดดูตามสเปคและคุณสมบัติแล้วเนี่ยครับ รุ่น เก้าสิบเอ็ด เอ เนี่ยจะมีความยาวของลูกกลิ้งเนี่ย ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ในขณะที่ รุ่น เก้าสิบสอง เอ นะครับ จะมีความยาวของลูกกลิ้ง ยี่สิบสี่ นิ้ว ซึ่งจะยาวกว่าประมาณ สอง นิ้วนะครับ สามารถที่จะทำให้ได้สเปคพิมพ์ยาง เอ่อ ตัวแผ่นยางนะครับ ที่กว้างขึ้นนั่นเองนะครับผม นี่คือคุณสมบัติหลักๆของรุ่นนี้นะครับ ครับ รุ่นสุดท้ายก็คือรุ่นของจักรนวดยานะครับ โต๊ะสามลูกกลิ้ง ลักษณะการทำงานของตัวนี้จะมีสามลูกกลิ้งในการทำงานนะครับ เมื่อเราใส่แผ่นยางจากพิมพ์ยางเข้าไปเนี่ย จะตัวนี้จะทำหน้าที่ลดขนาดของแผ่นยางนะครับ ให้มีขนาดบางพอที่จะเป็นวัตถุดิบป้อนในกระบวนการต่อไป ซึ่งต้องใช้ในตัวรุ่นของ เก้าสิบสอง เอส เก้าสิบสอง เอ หรือว่า เก้าสิบเอ็ด เอ นะครับผม อันนี้เป็นรูปของจักรยืนนะครับ ซึ่งเป็นจักรสมัยเก่า ซึ่งการทำงานของตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ปลอดภัย ปัจจุบันจึงไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่นักนะครับผม